Japan Vlog อี พี สาม เริ่มต้นกันที่ kinosaki onsen ค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่สามที่เราอยู่กันที่ญี่ปุ่นนะคะทุกคน ถึงแล้วค่ะ kinosaki onsen จุดนี้นะคะก็จะเป็นคลองกับสะพานหินค่ะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเมืองนี้ <laughs> พอไปถึงนะคะ มินก็ตรงไปหาร้านเช่าชุดยูกาตะเลยค่ะ เพื่อใส่ชุดยูกาตะเดินเล่นรอบเมืองค่ะ
こんにちは。
แต่น่าเสียดายนะคะ เจ้าของร้านติดลูกค้าอีกท่านอยู่ค่ะ อดใส่เลย ที่แห่งนี้นะคะก็จะเหมาะกับผู้ที่ชื่นชอบการแช่ onsen เป็นพิเศษเลย เพราะว่าที่นี่มีบ่อ onsen ถึงเจ็ดแห่งด้วยกันค่ะ แต่ว่าวันที่มินไปก็เดินเล่นแบบนี้ค่ะ ไม่ได้แช่ onsen ค่ะเพื่อนๆ หนาวมาก เดินชมบรรยากาศรอบๆเมืองก็บอกเลยว่าฟินมากเหมือนกันค่ะ
น่ารักจุงเบย
โอเคเดินเข้าไปเลย
ร้านนี้ก็เป็นร้านขายของฝากน่ารักน่ารักขนมเพียบเลยค่ะ
อา เขาเขียนว่าอะไรอ่ะ อืม
ทาสแมวอย่างเรานะคะ เห็นอะไรแบบนี้ก็พลาดไม่ได้เลยค่ะ ซื้อกลับบ้านทันที มันน่ารักมากๆเลย มีแต่ของแบบแมวๆกระปุกกระปิก ขนมนะคะ โอ๊ย น่ารักมาก อุ้งมือแมว เห็นแก้วอันนี้นึกถึงแมวที่บ้านค่ะเพื่อนๆ ซื้อกลับบ้านเลย ร้านนี้น่ารักอีกแล้ว โตโตโร่ น่ารักอะ มีทั้งขนมนะคะ เครื่องดื่ม ตุ๊กตา
เต็มบ้านแล้วตุ๊กตาไม่อยากเอาซื้อ
เอาจริงๆอยากซื้อนะ แต่ว่าตุ๊กตาเต็มบ้านแล้วค่ะ ข่มใจ ข่มใจ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านขายขนมของเมืองคิโนซากิที่ขึ้นชื่ออีกร้านเลยค่ะ
อ๋อ
Small cake ショコラ。
Yeah อ๋อโอเคโอเค
คนขายบอกว่าเมนูนี้คือเมนูที่ต้องซื้อกลับบ้านเลยนะคะเพื่อนๆก็เลยจัดมาเลยค่ะหนึ่งกล่อง
ありがとうございます Thank you.
เดินช้อปปิ้งซื้อของฝากกันเรียบร้อยก็มาแวะทานอาหารกลางวันกันที่ร้านนี้ค่ะ จะเป็นแนวชาบูนะคะเพื่อนๆอาหารสดมาก
ฝากแท็กก่อน เดี๋ยวค่อยไปตามสู่ โอเค
กินชาบูเสร็จแล้วก็ทำข้าวต้มค่ะ ใส่ข้าวลงไปนะคะ ตามด้วยไข่แล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ จากนั้นก็ตักใส่จานกินเลยค่ะ บอกเลยว่าอร่อยมาก เพราะว่ามันเป็นน้ำซุปที่แบบเป็นน้ำซุปสุดท้ายหลังจากที่เรากินชาบูหมดแล้วอะค่ะเพื่อนๆ อร่อยจริงๆต้องไปลอง ทานเสร็จแล้วนะคะ ออกเดินทางไปที่
อยู่กันที่สวนสตรอเบอรี่นะคะ ชัวบ
อีกหนึ่งกิจกรรมที่มาญี่ปุ่นแล้วก็อยากให้ลองมากันนะคะ ก็คือกินบุฟเฟ่ต์สตรอเบอรี่ค่ะ ในสวนก็จะมีสตรอเบอรี่หลายพันธุ์มากๆเลยให้เราเลือกกินกันนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นพี่เจ้าของสวนค่ะ เขาก็จะแนะนำวิธีการเลือกนะคะ รวมทั้งสอนวิธีการตัดที่ถูกต้อง
ต้องกิน
ได้เวลาตัดแล้วค่ะ บางสายพันธุ์เราไม่ต้องเลือกลูกใหญ่มากนะคะทุกคน บางลูกเนี่ยสีแบบแดงก่ำก็คืออันนี้คือหวานฉ่ำเลย เรากินอยู่ในนี้อยู่ครึ่งชั่วโมงค่ะ บุฟเฟ่ต์สตรอเบอรี่ท้องแตกไปเลย โอเคค่ะ ตอนนี้ถึงกันที่ชินไซบาชิแล้ว อยู่ในเมืองโอซาก้าแล้วค่ะทุกคน นี่กลับเข้าเมืองกันมาแล้วเนาะ เราก็ยังเดินต่อเนาะ เดินไม่พัก หาอะไรกินช้อปปิ้งค่ะ อาหารสตรีทฟู้ดที่พลาดไม่ได้ในโอซาก้าเลยก็คือทาโกยากินั่นเอง บอกเลยว่ามีหลายร้านมาก ต้องกินนะคะทุกคน มันอร่อยมาก อร่อยจริงๆ อร่อยแบบไม่เหมือนที่กินในไทยอ่ะ คือสุดยอด ยกนิ้วให้เลยค่ะ กินเสร็จแล้วขอตัวก่อนค่ะทุกคน อี พี หน้าเราจะไปกันที่ป่าไผ่ แล้วก็ไปชมซากุระสวยๆ ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย